เมนูแกงจืดปลาหมึกยัดไส้สิ่งที่เราต้องเตรียมมีปลาหมึก วันนี้เราใช้ปลาหมึกกล้วยค่ะ ซีอิ๊วขาว รากผักชีกระเทียมพริกไทยตำ เกลือป่น หมูสับ ผักชี ต้นหอม รากผักชีบุบ ขึ้นช่าย และน้ำซุปค่ะ ก่อนที่เราจะนำปลาหมึกไปยัดไส้เรามาทำตัวปลาหมึกก่อนค่ะ ขั้นแรกเราจะแยกส่วนหนวดปลาหมึกกับลำตัวปลาหมึกออก เราจะตัดส่วนตาปลาหมึกและหมึกดำๆทิ้งไปค่ะ ส่วนก้านที่ลำตัวปลาหมึกเราก็ดึงทิ้ง และนำไปล้างน้ำให้สะอาด ส่วนหนังปลาหมึกท่านผู้ชมจะลอกออกหรือไม่ลอกก็สุดแล้วแต่ แต่นี่ไม่ลอกเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเวลาทำน้ำแกงออกมาแล้วมันดูมีสีสันน่ารับประทาน แต่ถ้าลอกก็ดีนะคะทำให้น้ำแกงใสกว่านำรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้มาผสมกับหมูสับค่ะ เหยาะซีอิ๊วลงไปสักหน่อยหนึ่ง จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นำหมูสับที่ได้มายัดไส้ปลาหมึกค่ะ ยัดให้พอหลวมๆค่ะ อย่าให้แน่นมาก เพราะไม่งั้น เวลาสุกแล้วปลาหมึกหดไส้จะทะลักออกมานะคะ ถ้าเกิดแน่นมากเกินไป จากนั้นเราก็บั้งตัวปลาหมึกค่ะ สัก1 เซนติเมตรก็พอค่ะ ถ้าตัวเล็กก็บั้งนิดเดียวนะคะ เรานำปลาหมึกมานึ่งบนน้ำเดือดจัด ใช้เวลา 10 นาทีด้วยไฟแรงค่ะ หลังจากเรานึ่งไป 10 นาทีหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ค่ะ เราตั้งน้ำซุปในหม้อใช้ไฟกลางพอน้ำซุปเดือดใส่รากผักชีบุบลงไปค่ะ เกลือป่น ซีอิ๊วขาว และปลาหมึกที่เรานึ่งไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ต้มต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ประมาณ 1 นาที สุดท้ายเราใส่ต้นหอม ผักชี และใบขึ้นช่ายลงไปค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยกับเมนูแกงจืดปลาหมึกยัดไส้ และก่อนจากกันวันนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมคลิก subscribe ให้พวกเราด้วย ขอบคุณที่ติดตามชม สำหรับเมนูต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ติดตามชมให้ได้นะคะ ลาไปก่อนกับ myfoodfun.asia วันนี้สวัสดีค่ะ